เออ สวัสดีครับ อันนี้อะไรเนี่ย ขอโทษที ขอโทษที เป็นคนเรืออะไร เออ แล้ว ทำไมเขาบินอยู่ล่ะ <laughs> ลงไป อะไรเขาค้างมันไม่โหลดหรืออะไรสักอย่าง ได้นี่ไม่ได้ทำอะไร แค่ปีนขึ้นไปหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวงั้นผมก็จะลองดูแล้วกัน เดี๋ยวไม่ใช่คนเดินกับตะกี้นี่ล่ะ กระโดดได้ปะ กระโดดมันช้ากว่า ไล่ข้างบนนี่มันอะไรวะเนี่ย มันดูแบบ ยิ่งใหญ่ น่ากลัวดี โอเค ขึ้นมาละ โล ขึ้นมาแล้วแล้วไงต่อ ก็มีแบบ ให้ใช้ S ล่ะ คือตัว S ใช่ไหม แล้วมันจะหาตังค์จากไหนล่ะ ภาพมันอย่างแตก อันนี้ต้องใช้ดาว อ๋อ ทำไมนี่มันชอบขึ้นมาจัง แล้วก็อะไรอีก แล้วมีต้นไม้ พังมันให้ปีนได้ ไม่ได้ก็เฮียละ อะไรวะ ทำไมไม่ชอบขึ้นมาจากวันนี้ เป็นไงไป เก่ง ใช้งานยังไง มีแต่ลูกโป่งที่รู้จัก เออบินแล้วโอ้จะบินไปทุกขอบฟ้าทะลุแมปเรืออะไรสักอย่าง ไอ้สะพานมัน เฮ้ยเจ้ยเอ้ย โอเค ตกไป ไปทางนั้นมันโอ้ยเฮีย ตัวนี้มีสนามเด็กเล่น ใช้งานยังไง ใช้งานยังไง อ่ะผมเหลือแต่ซาก แล้วมันจะคืนชีพยังไงล่ะ โดดโดด โอเคตอนนี้ผมไม่สามารถจะเคลื่อนไหวได้อีกแล้ว แล้วมันจะฟื้นยังไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะกำลังมา ใจเย็นใจเย็น ไง ชิ้นส่วนมันกำลังกลับมาละเดี๋ยวเราผมลุกขึ้น เดี๋ยวผมจะนอนอยู่ตรงนี้นะ ได้ละ เกมนี้นี่เป็นอะไรที่โคตรเหงามันเหมือนกับว่าคุณไม่มีอะไรอะทำในชีวิตจริงเลยใช่ไหมเนี่ยถึงมาทำอะไรแบบนี้ อะไรมันเล่นยังไง อ๋อนี่ไงนี่ไง เฮ้ เล่นชิงช้าในเกมไม่มีโอกาสเล่นในชีวิตจริง โคตรเศร้าเลย เฮ้สนุกจังเลย สนุกจังเย้ let's go โอเคพอละ เดี๋ยวมันลงยังไง โอ้เชี่ยกระแทกพื้น พื้นนี่แบบสะเทือนไอ้เหี้ย โอเค เดี๋ยวเราผมฟื้นก่อน ผมกำลังเอาหัวดำดินอยู่ เดี๋ยวนะเกมนี้มันมีเสียงไหมเนี่ย ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ โดดขึ้นมาโดดขึ้นมา อ๋อนี่ไงได้ละ เมื่อโดนชิงช้ากระแทกหรืออะไรสักอย่าง เอาได้แล้วโอเค ไอ้รถเท่ยังขึ้นด้วย ขึ้นด้วยพี่ ไอ้ผมตายอีกแล้ว ผมไปกดตรง R มันคืออะไรทำไม ล่างเละอ๋อนี่ก็ขึ้นมา นั่งไปด้วยครับพี่นั่งด้วย อ้าวชุดเท่จัง ภาษาซ้ายเล่นไง เกมนี้มันเกมด่านนี่มันแบบ อ้าว เชี่ย อุบัติเหตุในสนามเด็กเล่น ไม่ใช่เรื่องตลก โอเคได้ละ จะทำไง โอเค ปีนยังไงล่ะ อ๋อ นี่ไง โอเค ตอนนี้ผมมีกระตังละ โอ้โห ต้องใช้เงินเยอะมาก ผมจนละ คุณสังเกตว่ามีสระน้ำ อ้าว <coughs> เอามา โอเค สระน้ำ ให้สระน้ำมีอะไรด้วย ให้ดำลงไปดิ ดำลงไปยังไงเนี่ย โอเค มีปูด้วย มียูนิคอร์น มีกอซิลล่า ขึ้นยังไงเนี่ย ช่วยด้วย ติด โอเค โอ้รอดละ โอ้ สวัสดีสาว หรือผู้ชายก็ไม่รู้ โอเค 10 นาทีแล้วก็พอดีกว่าสำหรับเกม โรบอก เหงานะ ขอบคุณครับ